SOS Hyaluron pH Balance Toner สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะ ในช่อง Nana BeYOUtiful ค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวโทนเนอร์สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผิวแห้งอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือของแบรนด์นี้เลย SOS นะคะ ซึ่งเขาเคลมเลยค่ะว่านอกจากจะทำความสะอาดผิวแล้วยังช่วยในเรื่องของการเติมเต็มให้ความชุ่มชื้นอีกด้วย ก่อนไปดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ ถ้าชอบแล้วค่อยกด subscribe ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลย ในส่วนของโทนเนอร์นะคะ Hyaluron นะคะ pH Balance ของ SOS ตัวนี้เนี่ย นอกจากจะช่วยนะคะในเรื่องของการทำความสะอาดผิวแล้วนะคะ เขายังบอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยเติมเต็มให้ความชุ่มชื้นนะคะ และที่สำคัญเหมาะกับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายค่ะ เพราะว่าปราศจากนะคะ สารที่จะทำให้เกิดการแพ้ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ก็ไม่มีนะคะ น้ำหอมก็ไม่มีสี หรือว่า mineral หรือ oil ต่างๆก็ไม่มีนะคะ แต่จะเป็นการได้รับความชุ่มชื้นจาก hyaluronic acid โดยตรงโดยเฉพาะ ในส่วนของเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีลักษณะเหมือนเป็นน้ำใสๆธรรมดานี่แหละนะคะ แต่พอลงที่ผิวแล้วจะรู้สึกได้ทันทีว่าไม่ใช่เพียงแค่น้ำใสๆแล้วก็ตกไปแล้วหายวับไปกับผิวเลยนะคะ ยังคงมีการเติมเต็มให้ความชุ่มชื้นจาก hyaluronic acid ที่สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าโอเคมากๆนะคะ ถือว่าค่อนข้างมีนะคะ ส่วนประกอบแล้วก็ส่วนผสมนะคะที่เป็นไฮยาลูรอนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเติมเต็มให้ความชุ่มชื้นนะคะสำหรับคนที่เป็นผิวแห้งแบบพี่พี่ค่อนข้างโอเคนะคะ อย่างต่ำคะแนนให้ไปเลยแปดเต็มสิบนะคะ เพราะอย่างที่บอกเลยว่าไม่ได้เป็นความชุ่มชื้นจาก oil ใดๆ เพราะฉะนั้นใครที่กังวลในเรื่องของการจะก่อให้เกิดการอุดตันแล้วก็เกิดสิวตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการให้คะแนนตัวนี้พี่ก็ต้องให้เก้าเต็มสิบไปเลยนะคะ ในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นก็ค่อนข้างเต็มที่ และที่สำคัญนะไม่มีกลิ่นอะไรใดๆเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อนข้างนะคะที่จะปลอดภัยกับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายด้วย ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมอะไรเลยนะคะ แต่ยังเป็นตัวที่ช่วยปรับสภาพผิวนะคะ ให้เข้าสู่ pH balance นะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นเต็มที่ถือว่าโอเค ในราคาหลักร้อยนะคะ ราคาน่ารักแล้วก็ใช้ได้นานมากๆ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งอีกหนึ่งโทนเนอร์นะคะ ในเรื่องของการปรับสภาพผิวแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นในรูปแบบของ hyaluronic acid ที่ดี มากๆเน้นย้ำเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่เป็นผิวทั่วไปก็จริงแต่สำหรับพี่พี่รู้สึกเลยว่าน่าจะเหมาะกับคนที่เป็นผิวแห้งมากกว่านะคะเพราะว่าค่อนข้างมีการเติมเต็มให้ความชุ่มชื้นมากกว่าก็ถ้าเป็นผิวทั่วไปหรือผิวมันก็สามารถใช้ได้เพียงแต่ว่าไม่ต้องใช้ปริมาณเยอะเท่านั้นเองแล้วก็เน้นย้ำว่าให้ทดสอบอาการแพ้ก่อนการใช้ทุกครั้งด้วยนะคะแล้วก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านในการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะพบกันทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา เก้าโมงตรงค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ